เวลา เก้านาฬิกาแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายสมพลธนาดำรงศักดิ์ นายกสมาคมผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ไทย นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศล แท็บมาแฟมิลี่แรลลี่ สองพันสิบเก้า ครั้งที่ สิบสอง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดการแข่งขัน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย หม่อมราชวงศ์จิรากรอาภากรเสสเวชประธานกรรมการมูลนิธิราชสกุลอาภากร ในพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นำคณะกรรมการจัดการประกวดดนตรีไทย ครั้งที่ สิบสอง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดงานประกวด โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้ผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก นายศาสตราวงศ์จุมปู ประธานกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นำคณะผู้บริหารกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ในพระราชูปถัมภ์จำนวน สิบสอง โรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรายงานการจัดการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายกำพลพรสูงส่ง ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายบริการ บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด นำคณะผู้บริหารสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี คณะกรรมการจัดการแข่งขันทักษะวิชาชีพ ประเภทรถจักรยานยนต์ระดับประเทศ ครั้งที่สอง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และผู้บริหารบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย และชมรมกอล์ฟราชมงคล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมเดินการกุศล การแข่งขันกอล์ฟราชมงคล และจากการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสมพรปิยพันธ์ รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพพร้อมคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์ฤกษ์ชัยฟูประทีปสิริ รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พร้อมคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์สุภัตราโกไสยกานนท์ รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร พร้อมคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย และสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศิวะวสุนธราภิวัฒน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์พร้อมคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย รองศาสตราจารย์สินสิริสง่าจิต ปฏิบัติหน้าที่อธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพร้อมคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ศาสตราจารย์สุวัฒน์ธัญรส อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยพร้อมคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพศาลบุรินทร์วัฒนา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิพร้อมคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์วิโรจน์ลิ้มไขแสง อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานพร้อมคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดกิจกรรมด้านต่างๆของมหาวิทยาลัย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางนิพาโสภาสำริด อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ นำทีมผู้ชนะเลิศการประกวดนาฏศิลป์ไทย โรงเรียนวิสุทธิกษัตรี จังหวัดสมุทรปราการ และทีมผู้ชนะเลิศการประกวดดนตรีไทย โรงเรียนหอวังกรุงเทพมหานคร ในโครงการประกวดนาฏศิลป์ดนตรีคีตศิลป์แห่งชาติ ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานถ้วยรางวัล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนา สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายสุรพันธ์เมฆนาวิน นายกสมาคมส่งเสริมเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่น นำคณะผู้บริหารสมาคม พร้อมด้วยคณะกรรมการฝ่ายจัดการแข่งขัน และผู้ชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์สสท ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล ในโอกาสนี้ผู้ชนะเลิศการแข่งขันร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นายบัณฑิตอ่าวสถาพร นายกสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพ นำคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการแข่งขันแรลลี่การกุศล ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสนี้ นายบัญชาเทียนสุนทร และนายสุขชาติเลิศวุฒิรักษ์ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิสายใจไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในโอกาสนี้ ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ นายอุทัยแก้วละเอียด ณ เมรุวัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร นายอุทัยแก้วละเอียด เกิดวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นบุตรของนายถึก และนางละออแก้วละเอียด ได้ฝากตัวเป็นศิษย์ของหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงณ สำนักปี่พาทย์บ้านบาท ได้รับการถ่ายทอดการแสดงเดี่ยวบรรเลงระนาดเดี่ยว หน้าเพลงมะเพลงหน้าพาทย์ การปรับวง การขับร้อง การประชันวง การประพันธ์เพลงจนมีความรู้แตกฉาน สามารถบรรเลงเครื่องดนตรีไทยได้ทุกชิ้น และทำหน้าที่บรรเลงระนาดเอกให้กับคณะนาฏศิลป์ภกาวลี ทั้งการแสดงในประเทศไทยและต่างประเทศ บรรเลงปี่พาทย์ไว้กับงานบันทึกเสียงเพลงไทยอีกมาก ทั้งเพลงโบราณ เพลงชุดความรู้สายวิชาหลวงประดิษฐ์ไพเราะ ทั้งยังมีผลงานประพันธ์เพลงจำนวนมาก เช่นเพลงอุสเรน เถาเทพทอง เถาโหมโรงมัธยมศึกษาและโหมโรงอักษรศาสตร์ และอื่นๆนายอุทัยแก้วละเอียดได้จัดตั้งวงปี่พาทย์ที่บ้านเกิดอัมพวา โดยหลวงประดิษฐ์ไพเราะตั้งชื่อให้ว่าวงไทยบรรเลง ปัจจุบันเป็นวงที่มีชื่อเสียงที่สุดวงหนึ่งของจังหวัดสมุทรสงคราม รวมทั้งเป็นครูถ่ายทอดดนตรีไทยให้กับสถาบันต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เป็นที่เคารพรักและเป็นแบบอย่างที่ดีของศิษย์และวงการดนตรีไทย นอกจากนี้เคยได้รับเชิญให้แสดงเดี่ยวระนาดเอกในการแสดงระนาดโลกที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยและได้รับรางวัลเพชรสยามจากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม รางวัลคนดีศรีอัมพวาจากจังหวัดสมุทรสงคราม และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นายอุทัยแก้วละเอียดถึงแก่กรรมด้วยภาวะปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี